วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 จะอยู่กับเราไปอีกระยะ หลายคนรายได้ลดลงแต่รายจ่ายคงที่ ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ที่ถือเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิต เป็นค่าครองชีพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้สนับสนุนนโยบายการลดค่าครองชีพให้แก่ประชาชนตามนโยบายภาครัฐ ด้วย 3 มาตรการช่วยเยียวยาค่าไฟฟ้าแก่ประชาชนตามนโยบายของกระทรวงพลังงาน มาตรการที่ 1 ตรึงค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า FT สำหรับการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนกันยายน 2564 ถึงธันวาคม 2564 โดยให้เรียกเก็บที่ -15.32 สตางค์ต่อหน่วย ทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้ายังคงจ่ายค่าไฟฟ้าเท่าเดิมในอัตรา 3.61 บาทต่อหน่วยต่อไปจนถึงสิ้นปี ซึ่งการตรึงค่า FT ส่งผลให้ค่าไฟลดลง และไม่ซ้ำเติมผู้ใช้ไฟฟ้า แม้ว่าต้นทุนเชื้อเพลิงจะเพิ่มสูงก็ตาม เพื่อร่วมประคับประคองเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ มาตรการที่ 2 ช่วยเหลือโดยการลดค่าไฟฟ้า 2 เดือน ครอบคลุมบิลเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงสิงหาคม 2564 ใช้เงินงบประมาณ 12,000 ล้านบาท เริ่มในรอบบิลเดือนกรกฎาคม 2564 มาตรการที่ 3 มาตรการยกเว้นการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าต่ำสุด Minimum Charge หรือมาตรการดูแลค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ประกอบการ เป็นการคิดค่าไฟฟ้าอัตราเหมาจ่ายขั้นต่ำ 70% ของการใช้ย้อนหลัง 12 เดือน เพื่อช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้า กลุ่มกิจการขนาดกลาง กิจการขนาดใหญ่ กิจการเฉพาะอย่าง องค์กรไม่แสวงหากำไร และการสูบน้ำเพื่อการเกษตร จนกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น ผู้ประกอบการกลับมาประกอบกิจการมากขึ้น โดยขยายเวลาจากกำหนดเดิมออกไปอีก 6 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2564 ถึงธันวาคม 2564 ทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าจ่ายค่าไฟฟ้าตามกำลังไฟฟ้าที่ใช้งานจริง Demand Charge ควบคู่ไปกับมาตรการลดค่าไฟฟ้าของภาครัฐ เพื่อให้เกิดการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ มาตรการนี้นับเป็นการต่ออายุครั้งที่ 6 โดยเริ่มช่วยเหลือรอบแรกตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 ที่ผ่านมา การช่วยเหลือทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ฐานข้อมูลการใช้ไฟฟ้าจริง ที่เน้นการช่วยเหลือให้ครอบคลุมมากที่สุด เพื่อผู้ใช้ไฟฟ้าในช่วงการเปลี่ยนผ่านจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ไปสู่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างยั่งยืน